ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ น่าจะ 5:30 นะ ก็ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ คุณนายก็ถามว่า ทำไมไม่ตัดใหญ่วันนี้เอ้าเพิ่งมาบอกทำไมตอนเย็นปกติจะตัดตอนเช้านะ ก็มาบอกตอนนี้จะทันฝนไหมฝนก็กำลังจะมานะ เดี๋ยวมาดูเส้นใยกันก่อนว่าเป็นยังไงก็5 คืนนะ เพราะด้วยทลายปาล์ม5 คืนเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเส้นใยเป็นยังไง ช่วงนี้ฝนตกลงมาตลอดนะ ถ้าเส้นใยไม่ดีเราจะไม่ตัดนะ ฝนตกลงมาตลอดก็หมายความว่าในช่วงนี้ อากาศมันจะเย็นถ้าฝนตกลงมาเส้นใยมันก็จะเดินไม่ค่อยดีนะ แต่มันก็ไม่แน่เสมอไป ถ้าเราใช้เชื้อที่พอดีแล้วบวกกับในช่วง กลางวัน มีแดดอยู่บ้างนั่นก็คือ มันก็ร้อนนะมันก็ร้อนมันก็มีโอกาสที่เส้นใยจะเดินดีแต่ถ้าฝน ติดต่อกันชุกๆหลายๆวันจะไม่ค่อยดีนะ ก็คือตกตลอดกลางวันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ก็มองดูว่ามีเส้นใยอยู่นะโอ้นี่ที่เพื่อนๆเห็นนั้นคือไอความร้อนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดใยกัน เดี๋ยวเราเปิดอากาศกันสักพักนึงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู ฉุนมากนะ ก็ยังมีอยู่อีก หนึ่งหลังนะเป็นทลายปาล์มโปะ ที่เปิดเมื่อกี้นี้เป็นทลายปาล์มใหม่นะ แล้วก็หลังนี้เป็นทลายปาล์มโปะนะเดี๋ยวจะไปเปิดหลังนู้นนะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงฟ้าหรือเปล่าผมจะทันหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ จะไม่ทันก็ตรงตอนถ่ายคลิปนี่แหละที่จะไม่ทันนะ เดี๋ยวเราไปเปิดหน้าหลังกันเลย ครับเดี๋ยวไปแอบดูเส้นใยกันหน่อย อันที่จริงถามว่า ตัดพรุ่งนี้เช้าได้ไหมไว้6 คืนได้ไหมได้นะแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็ไม่ว่างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเอาทลายปาล์มเข้านะ มีอยู่2หลังนะที่ต้องเอาเข้าเดี๋ยวจะงานเยอะกันใหญ่นะเดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายกันใหญ่ เราก็ตัดตามโปรแกรมแล้วกัน ถามว่า มันได้ไหมตัดตอนเย็นไม่เกี่ยวนะตัดตอนไหนก็ได้นะอันที่จริงตัดตอนไหนก็ได้นะ แต่ส่วนมากเราจะตัดตอนเช้านะ ตัดเย็นก็ได้นะไม่เกี่ยวนะตัดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะไม่เกี่ยวนะตัดตอนไหนก็ได้นะ ก็เส้นใยก็เดินดีนะ ก็อย่างที่บอกนะฝนตกลงมา อยู่ 2-3 วันมาแล้วนะอากาศมันค่อนข้างจะเย็นนะก็เลย กะว่ามาแอบดูก่อนว่าเส้นใยเดินดีไหมถ้าเดินไม่ดีเราจะตัดพรุ่งนี้เช้านะแต่เส้นใยกลับเดินดีนะ ก็เชื้อก็เป็นเชื้อของเราเองนะที่เราจะจำหน่ายอยู่นะเชื้อสีสหายและเราก็ใช้ทุกหลังนะ ส่วนมากจะใช้ทุกหลังนะถ้าไม่มีใครแนะนำว่าเชื้อตัวนั้นดีเอาไปลองสิอะไรเงี้ย ส่วนมากถ้ามีคนแนะนำเราก็จะเอามาลองนะบางทีมาลองให้เขาอะ แต่ว่าถ้าปกติก็จะคือใช้ของเราเองเลยไม่ได้ใช้ของที่อื่นนะ เป็นเชื้อที่เราจัดจำหน่ายอยู่นะโอเคเส้นใยเดินดี เหมาะแก่การตัดใยนี่ ก็ได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะหมายความว่า เส้นใยเดินแบบนี้นะในช่วงฝนนะฝนตกๆนะนี่จะตกอีกแล้วนะ ก็พักนี้เห็ดเยอะนะพักนี้ผมตื่นตี 3มาหลายวันแล้วนะ ก็ถ้าท่านใดที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็จะเห็นนะ ก็จะลงรูปเห็ดเกือบทุกวันนะเห็ดที่เพื่อนๆเห็นคือเห็ดทุกวันนะเห็ดประจำวันนะ ไม่ใช่ว่าเอารูปสมัยไหนมาลงไม่มีนะผมไม่เคยนะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นวันต่อวันนะที่ลงก็คือวันต่อวันเลย ถ้าไม่มีถ้าพักนี้โอ้เกษตรบ้านสวนไม่ค่อยได้โพสต์รูปเห็ดเลยแสดงไม่มีนะแสดงผมไม่มีเห็ดช่วงนั้นอะถ้าช่วงที่โพสต์รูปเห็ดตลอดแสดงว่ามีทุกวัน หลังนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นทลายปาล์มโปะ ลงล่างไหมต้องดูก่อน ก็ลงล่างดี ก็งานต่อไปว่าจะได้เลิกเปลี่ยนผ้าใบแล้วนะเพราะว่า ผ้าใบเริ่มหมดอายุ มันถามว่ามันรั่วมันขาดไหมมันไม่ได้รั่วได้ขาดหรอกแต่เวลาเราอบอะ แล้วมันซึม เป็นไอออกเยอะๆน่ะ แล้วมันได้อุณหภูมิช้า ยังเราจับเวลาที่60นะฟ้าจะได้60มันนานมันไม่เหมือนหลังใหม่ๆคือผ้าใบใหม่ๆเนี่ย แป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยระเหิดระเหยไปไหนนะ กล้องก็ดีจัด มันดีตรงไหนมันสว่างเกินไปนะ พอมันสว่างเกินไปมันก็จะเห็นขาวขาวทั้งหมดนะ จริงๆเส้นใยเนี่ยที่ซุกอยู่ในเนี้ยเยอะแยะเลยนะแต่มันพอเวลา ถ่ายแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะไฟมันขาวนะ เส้นใยอยู่ข้างในเนี่ยโอเคถือว่าดีเลยถือว่าดีกว่าที่คิดเพราะว่า อากาศมันเย็นกลัวเดินไม่ดีนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการตัดใยกัน จะทันฝนไหมวันนี้ ก็ ตัดใยใส่อะไรกันบ้าง ตัดใยที่จะใส่ ก็ เป็นฮอร์โมน อันนี้เป็นฮอร์โมนของเราเอง ที่เราทำ แล้วก็จัดจำหน่ายอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็เอ็กตาบูเราก็จำหน่ายอยู่ ก็จะใส่ รวมกับตัดใยไปเลย แล้วก็ถ้าเห็นมีราเขียวหรือจะใช้ในทางป้องกัน ก็ใส่ได้ตัวนี้พายแก้ว ยังอยู่ครึ่งกระปุกก็ แต่วันนี้จะไม่ใส่นะเพราะว่า ไม่เห็นมีราเขียวเลยแต่ถามว่าจะใส่ได้ไหมใส่ก็ใส่ได้นะ ในทางป้องกัน เดี๋ยวดูน้ำก่อน เดี๋ยวเติมน้ำไปอีกหน่อยเดี๋ยวสองหลังเราจะไม่พอ ก็งานเห็ดมีทุกวันนะเพราะว่าทำเห็ด10ฝรั่งในงานต้องมีทุกวันแหละคนเข้าคนออกตัดใยแช่ปาล์มอะไรแต่ว่าบางจังหวะไม่มีเวลาถ่าย ให้ดูไม่ว่าง ครับก็น้ำพอแล้ว ก็ใส่อันนี้ไปครึ่งขวดก็น้ำประมาณ เกือบ50 ลิตรนะ ตามด้วยฮอร์โมนของเราเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ช้อน ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะทั้งหมดทั้งมวลที่เราใส่ไปเนี่ย มากน้อยมันไม่มีผลนะไม่เป็นอะไรนะ เอาเกือบลืมเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนหัวตัดใยหน่อย หัวตัดใยอันนี้ก็โอ้ใช้มานานมากแล้ว ทีนี้รูน่าจะเฟิก คำว่ารูเฟิกหมายถึงว่าทีแรกรูก็คงเล็กอยู่แหละรูตรงกลางแต่ทีนี้เวลาใช้ไปใช้มามันก็เฟิกเป็นรูโตทีนี้เวลาเราใช้อ่ะมันไม่ค่อยเป็นฝอย ก็ว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะ อันนี้เป็นหัวใหม่นะที่เราจัดจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะ ก็ ทำงานมือเดียว ครับก็ไม่มีอะไรไข่ หัวเก่าออกเอาหัวใหม่ใส่เลย ก็หัวนี้รวมส่ง190 บาทนะที่จัดจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะ ก็เป็นทองเหลืองนะเป็นหัวทองเหลืองนะ ใช้กับปั๊มพ่นยานะ ก็จะออกประมาณนี้นะ ไม่ถนัดนะเพราะว่ามันมือเดียวนะ ที่ไม่ค่อยถ่ายนะ ก็ถนัดแผงไหนก็ตัดแผงนั้นเลยนะไม่เกี่ยวว่าต้องเหมือนผมนะแต่ผมจะตัด ทีละแผงนะ ปาล์มอะค่อนข้างมีความชื้นนะเราก็ไม่ต้องตัด มากนะไม่เหมือนกากมันนะ กากมันส่วนมากกากมันนะมันจะแห้งง่ายนะกากมันต้องใช้น้ำเยอะหน่อยนะ ก็ตัดประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาตัดแผง ข้างล่างด้วย ใหญ่เดินดี เมื่อเราตัดครบทุกแผงแล้วก็ ตัดข้างล่างเลยแงนหัวขึ้นนี่แงนหัวขึ้นแล้วก็ตัดแบบนี้ให้ครบทุกแผงนะ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดให้เสร็จเลย โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการตัดใย ครับ ก็ถ้าหลังจากตัดใยแล้ว2 วัน 3 วัน มันแห้งก็รดน้ำได้นะตัดใหม่ได้หรือว่ามีอาการบ้าใยก็จัดการเลยนะตัดใหม่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นวัสดุเพาะจากอะไรก็ตามแต่แหละ แต่ทลายปาล์มไม่ค่อยมีปัญหานะชุดที่แล้วถ้าเพื่อนๆได้ดูที่ผมลงไว้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าใน YouTube นะนั่นชุดนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็ทำแบบนี้แหละก็คือตัดใยผสมฮอร์โมนแบบนี้แหละ แล้วก็อยู่ยันเก็บเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพราะว่า มันมีฝนตกลงมาอากาศมันค่อนข้างจะชื้นเราก็เลยไม่ต้องทำอะไรเลยเก็บอย่างเดียวยิ่งไปรดน้ำก็เดี๋ยวจะเป็นการเพิ่มความชื้นใหญ่ราเขียวจะมาเห็ดก็จะหัวบางก็มีหลายอย่างนะ เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ก็หัวฟุ้งน้ำที่ จะจำหน่ายอยู่ถ้ามันฟุ้งหรือมันแคบมันบานอะไรก็คือหมุนตรงหัวนะก็ยังไม่เคยได้บอกนะก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะที่ฟังๆไปนะก็ยังไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะ ก็หมุนมันหมุนตรงหัวแล้วมันก็จะคว้างจะแคบเองนะ ไม่มีอะไรนะใช้งานง่ายนะ ร้อนมากเดี๋ยวเราต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนสักพักหนึ่งให้อากาศมันเริ่มถ่ายเท แล้วถึงค่อยปิดนะก็เป็นการระบายอากาศนะ พอออกข้างนอกเย็นมากเลย ก็นี่อีกหนึ่งหลังนะที่ตัดไปเมื่อกี้นะ ก็ถือว่าใหญ่ดีนะ ดีกว่าที่คิดนะ ครับก็มีหลาย ๆ ท่านนะสนใจในเรื่องของการเพาะเห็ดฟาง ก็เข้าไปติดตามนะแล้วก็ไปศึกษาดูเอานะ ตรงไหนไม่เข้าใจก็ทักแชทมาถามได้นะ ก็ยินดีตอบนะ หรือว่าหาอุปกรณ์เพาะอะไรอยู่ ก็ยินดีนะยินดีจัดส่งให้ ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งในเรื่องของการติดดอก แต่มองดูแล้วก็ไม่มีปัญหานะ มองดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา จากประสบการณ์ดูหลาย ๆ อย่างไม่มีปัญหา น่าจะดกแบบชุดที่แล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ขอบคุณครับ